ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะกับเกม Seven Knights Re:BIRTH กันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเป็นไกด์แนวทางผ่านหอคอยชั้น 120 เอเลทาวเวอร์หรือใดๆเพื่อนๆเรียกอะไรก็นั่นแหละ ชั้น 120 นะครับที่หลายคนอาจจะยังติดกันอยู่ จะบอกว่าจริงๆ อันเนี้ยก็เป็น อีกหนึ่งแนวทางหนึ่งแล้วกันเพิ่มเข้าไปว่า สำหรับแคทอะใช้วิธีไหนในการผ่านบ้าง ทั้งตัวละครด้วยหรือแนวทางในการกด skill เรียง skill หรือการกัก skill ยังไงมันถึงผ่านนะ เพราะว่าจะบอกว่าได้ลองมาหลายวิธี หลายเซตทีมมากๆด้วยเหมือนกัน หลายวิธีนั้นไม่ผ่านแต่วิธีที่แคทลองสุดท้ายมันผ่าน เพราะฉะนั้นก็จะเอามาสรุปกันนะคะก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจให้แคทด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วย พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำในราคาพิเศษ พร้อมเกมอีกมากมาย โดยเฉพาะเกม Seven Knights Re:BIRTH ราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ยังเติมได้ 24 ชั่วโมงด้วยนะ พร้อมโปรเด็ดเติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์ลุ้นรับฟรีอีก 1 แพ็คแถมยังมีส่วนลดในครั้งต่อไปอีกนะ มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย รวมถึงช่องทางใหม่อย่าง S Pay Later เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แล้วก็มี point แถมสะสมมีสิทธิ์อีกมากมายเยอะแยะที่ Richman Shop หรือจะ add ไลน์ไปคุยกับแอดมินโดยตรงก็ได้นะ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังมากมายที่บูธพร้อมถ่ายรูปแจกลายเซ็น exclusive พร้อมกับแคทคนสวยเห็นเปล่าเห็นเปล่าแล้วก็เหล่ากองทัพ player สุดฮอตนะครับ เป็น 10 เลยนะทุกคน พร้อมทุ่มของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาททุกคน กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน กิจกรรมแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis เราก็มีนะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลย งานสุดยิ่งใหญ่ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 ตุลานี้ ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop นะคะ มาเดี๋ยวดูกันก่อนเลยละกัน อย่างที่เห็นนะครับกับหอคอยชั้น 120 ก็ค่อนข้างจะยากมาก เพราะว่า มาอีกแล้วสารพัดซีซี เยอะเหลือเกิน ก็คือมี skill ช็อตนะคะจาก น้องเนียตัวนี้ อีกเช่นเคย แล้วก็ยังมีหินจากตัววาเนสซ่าอีกแล้ว skill ใบ้จากเดวโลนนะทุกคน ยังมียูจินกับ skill อัมพาตอีกแล้ว ตอนนี้ก็คือ 4 CC กันเข้าไปแล้วนะครับ จะบอกว่าที่เราตายหลักๆ แน่นอนเพราะเราติด CC หลากหลายมากมายนั่นเอง และอย่างดันนี้ชั้น 120ศัตรูมันมีพลังป้องกันสูงเว้ย และแม่งดันตีแรงอีก และประเด็นอื่น คือ skill มันคือแบบติดโคตรเยอะอะคือจากที่ฝั่งแคทได้ลอง skill จาก test จากไลน์ก่อนอะไรเงี้ยด้วย แคทสมมติแคททำให้มันติดได้1-2ตัวมันนี่ทำแคทติดเกือบทั้งหมดอะ ก็นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราหลังจากรู้ skill ทั้งหมดของมันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันว่าแนวทางแคทผ่านยังไงบ้าง แล้วมาพูดถึงทีมที่แคทเลือกใช้กันก่อน อันดับแรกเลยแทโอค่ะคิดว่าทุกคนน่าจะมีกันทุก ID เพราะทุกคนต้องรีมา อันนี้มีต้องใช้แล้วก็ใช้ได้เลย อันดับที่ 2 ที่ใช้จะเป็นตัว DPS แน่นๆอีกตัวหนึ่งของแคทใช้เป็นกล้าหาญเอามายืนช่วยทำ damage คนอื่นมีDPS อะไรที่แบบแน่นๆ อันอื่นที่ไม่มีตัวนี้อะไรเงี้ยก็เอามาลงลองได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็น sup 2ตัวจะเป็น heal แล้วก็มี buff ด้วยอย่างคือตัวลีน่าแล้วก็คารอนที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันแน่ๆนะทุกคน และตัวสุดท้ายนี่บอกเลยว่าเป็นทีเด็ดมาก จากการที่แคทได้ลองผิดลองถูกมาและผ่าน คือการใช้เดลโลนนั่นเองสำหรับตัวเดลโลนมันมีดียังไง อย่างที่พูดไปว่ามันใบเหมือนที่สตูบอก skill ใบที่เป็นกลุ่ม นี่คือ key หลักสำคัญมากๆ และอีกหนึ่ง skill ที่มีประโยชน์เดลโลนก็มี damage เป้าเดี่ยวที่แรงมากๆด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ย ไม่มีตัวเดลโลนอะไรเงี้ย เพื่อนๆสามารถลองเอาตัวที่หาง่ายกว่าลอง test แบบไอรีนหรือยูจินมา test ได้เหมือนกันนะคะ พวกนี้ก็จะมี CC เหมือนกันนะ เอามาแทนได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเดลโลนก็จะดีกว่านิดนึง เพราะว่าเราอยากได้ skill หนึ่งที่มันมีแบบ damage เดี่ยวแรงๆ เพื่อจะเก็บไปทีละตัวด้วย อ่ะทั้งนี้ก็ถือว่าเป็น option ให้เพื่อนๆได้ลองกันนะ สำหรับแนวทางในการต่อสู้สำหรับทีมนี้ของแคทในการผ่านนะคะ คืออันนี้เราจะเน้นการฆ่าศัตรูช่วงต้น wave ทุก wave ให้ไวที่สุดเหมือนเดิมอีกแหละ เพราะว่าอย่างที่บอก CC มันเยอะถ้าเราไม่เน้นเก็บก่อนเราจะติด CC ก่อนแล้วคราวนี้มันก็จะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังที่จะวนติด loop CC กันไปตลอดกาลแล้วก็ไม่จบค่ะ เพราะงั้นเราก็เลยต้องใช้ตัว DPS แน่นๆหน่อย อย่างของแคทที่ได้ทำมามันจะมีเดลโลนแทโอกาหารมี 3 ตัวนี้ก่อน แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทำไว้แล้ว แล้วก็ของแรงด้วย ซึ่งทำ stat มาถูกเน้นโจมตี crit rate crit damage นะครับจะบอกว่าเปิดมาที่ไม่ได้อัดไปมันจะมีการที่แคทได้ใช้ skill damage ไปแล้ว และใช้ skill ใบ้ไป อันนี้แคทอัดไม่ทัน แล้วคือดวงดีด้วยแคทใบ้ไปทั้งหมด 4 ตัวเลย และตัวพวกนั้นเป็นตัว CC ทั้งหมดเลยครับ คราวนี้สบายเลยเราก็เลยอัด damage รัวๆ จากแนวทางที่เราบอก ซึ่งช่วงนี้เราต้องพยายามยัด damage มากที่สุดให้คุ้มค่าก่อนที่ใบมันจะหายแล้วกลับมา skill เรา ซึ่งตอนหลังเนี่ย หลังจากตรงนี้เราก็วน skill แทโอไป ต่อใช่ป่ะเรารอ cooldown skill มา สลับ heal บ้างจากที่มันตี แล้วคราวนี้พอมันเริ่มใบหมดมันก็จะ skill เราแล้วเนี่ยแหละ สิ่งที่ลุ้นว่าเราจะตุยก่อนไหม ซึ่งเราก็ตุยไปแล้ว1ตัวแล้วติดใบไปอีก2แต่นะครับ เรายังมีแทโอของเราอยู่ที่ยังมีอีก skill แล้วก็ยังสามารถตายและเกิดใหม่ได้ เราก็จะมาลุ้นกัน ในเคสอันนี้ ประโยชน์ของแทโอเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตีแรงแต่คือการเกิดใหม่แล้วก็เป็น feeling แบบพีจีอมตะที่แม่งไม่ตายและแม่งดันมี skill ที่ออกได้ เธอละคิดดู skill แทโอโคตรช่วยชีวิตแทโอนี่แบบ ต้องมีทุกไอดีดีแล้วที่คนรีมา นี่ก็คือ สิ่งที่ทำให้ผ่าน แต่ทุกคนถึงแม้ทุกคนจะไม่ได้เห็นที่คัดลงด่านเท่าไหร่แต่จุดประสงค์หลักคือมันมาจากการเลือกและเซตตัวลง จะบอกว่าการสู้หอของเกมเนี้ยอย่างที่บอกคือมันก็ลงได้เรื่อยๆแล้วมันไม่ได้เสียอะไรเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องผ่านตั้งแต่ตอนแรกผ่านแบบเคลียร์มันจะเป็น feel เหมือนในส่วนค่ะถ้าเกิดแบบว่าของเราไม่ได้ขาดอะไรขนาดนั้นหรือแบบแน่นมากเวอร์เติมจัดเต็มอะไรขนาดนั้นอะมันอะไม่ได้แบบเอ้ยชนะไปทุกตามันจะมีเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะว่ามันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ในเกี่ยวกับการที่เราทำให้เราทำให้มันติดซีซีได้หรือไม่หรือว่าศัตรูทำให้เราติดซีซีนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแปรว่าเราจะชนะหรือไม่ชนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนอ่ะเราเอาเดโลนเข้ามาแล้วก็ line up เดียวกันเหมือนกันเลยแบบแคทแต่ว่ารอบนั้นอ่ะ ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรทุกคนแค่ลองเล่นใหม่แล้วก็ลองกะจังหวะ skill อะไรอย่างนี้ดูมันก็จะมีการแบบผสมดวงได้นิดๆหน่อยๆ ฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจแค่นั้นนะครับ จบคลิปแล้วอย่าเพิ่งบ่นกันมันก็มีแนวทางอื่นๆ ถ้าใครผ่านด้วยทีมอื่นๆอะไรยังไงอีกบ้างก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวคัดไปก่อนละกันเจอกันคลิปหน้ารวมถึงพูดคุยกันในไลน์ได้ คอมเมนต์กันได้นะอย่างสุภาพไปแหละบ๊ายบายเจอกันจ้า